กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง เช่นเคย วันนี้ เออ ไม่เป็นไรโอเคเข้าใหม่ดีกว่า เกมที่ผมเล่นมีชื่อว่าสามารถ search ตามนี้ได้เลย United เออว่าต้องเปลี่ยนสี United ฟนา United ฟนา ฟนาฮะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า วันนี้ผมซื้อตัวมาหลายหลายตัว ซึ่งตัวเนี่ยมันต้องชื่อว่า Funkin Bucks มันจะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน เอฟ พี เอส มันก็จะบ้าคลั่งหน่อย เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะบ้าคลั่งหน่อย ใครที่จะเล่นเกมเนี้ย ที่จะเล่นเกมนี้ก็ระวังมัน เอฟ พี เอส นี่มันจะอยู่ใน shop ที่ผมซื้อไปแล้วอ่ะ แล้วนี่ Hit Song นี่ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย ตัดไปตาม อันนี้ชมไป ถ้าทุกคนไม่สังเกตนะครับ เวลาในเอ่อฟิลิปปินส์วีเอสจีเซลเนี่ยอันนี้มันเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงอันนั้นก็คือโกเฟน โกเฟนอีกร่างหนึ่งนะครับผม แต่ว่าโกเฟนในจักรวาลหลักที่อยู่ในจักรวาล วานเออปีศาจกระจกอันเดียวกันเนี่ย มันก็ต้องเป็นเหมือนอันนี้ปะแต่ว่าจะเป็นผู้หญิง ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆมันก็จะได้บัค นี่ นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมชี้โยงให้ดู อันนี้มัน เนี่ยอันนั้นแหละที่มันเป็นอันนั้น ฟังขึ้นบัค ถ้าใครเล่นในคอมเนี่ย ก็ต้องกด E หรือไม่ก็ เนี่ย ดูฝั่งอีกรอบขวา นี่ก็คือ ฝั่งเอ่อขอเปลี่ยนสีก่อน นี่ก็คือฝั่ง ขวา นี่ก็ นี่ก็คือซ้ายนะ ถ้าทุกคนไม่เคยเล่น FNAF เนี่ยถ้าคุณถ้าคุณไม่เคยเล่น Five Nights at Freddy's เนี่ยอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือซ้าย ออกแล้ว แต่ผมก็ยังมีเพียบ ต้องมาแต่กล่องโอเว่นมีอะไรบ้าง โอเคนี่ก็คือโอเว่นทั้งหมด ผมมีแล้วเดี๋ยวผมก็ใส่อยู่ ผมมีห้าสิบ Robux ก็โทษที ผมกิน โอเคราคาขึ้นพอดีเลย ผมมีแดง อัปเปิลกายเลย อัน ล่างสุดล่าง ล่างสุดก็คือ Post F โอ้โหร้อยสามสิบ ว้าว ผมจะเอามาแทนแดด แต่ว่าอันนี้ดีกว่า แม่บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลย พี่ชายมาบังทำไมเนี่ย ติดกับหู โอเค อืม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  อืม ขอไปนะครับ